I saw you on the Oscars too. You did a fantastic job singing the.
Thank you.
CEO ผู้จัดงานออสการ์เผยตัวเลขที่น่าตกใจ และก็โชว์จากลิซ่าโดจาแคทและเรในเจมส์บอนด์ Tribute ทำให้ผู้จัดงานถึงกับต้องพิจารณาสำหรับโชว์แบบนี้อีก และลิซ่านั้นโดน jimmy ชมในการแสดงของเธอในออสการ์รวมถึง The White Lotus ด้วยทำให้เธอนั้นเขินมาก ดีใจสุดๆ ที่ถูกผู้ประกาศตัวท็อปของอเมริกาชมต่อหน้าเธอ และคลิปนี้สนับสนุนโดย เบื่อกันไหมครับ เวลาที่นั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือฟังเพลงกำลังเพลินๆอยู่ ก็ด้านมาเจอโฆษณา เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน ปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย และสามารถใช้เมลของตัวเองก็ได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้ว หรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ และสมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน QR Code Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่มาเจอช่อง Arai Channel ก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนสำหรับผู้ที่สนใจ ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ รับประกันจากช่อง Arai Channel ว่าได้ชัวร์ กราบสวัสดีคนแต่จริลิทุกคนครับผมนาย Channel ก่อนที่จะไปเรื่องใดๆ ตอนนี้นะครับลิซ่าเดินสายออกงานฉ่ำมาก จนทำคลิปไม่ทัน เห็นรูปเธอไม่ซ้ำฉันจำไม่ได้เลยว่าเธอนั้นดอดขึ้นเสรียงไปออกงานกันเมื่อใด <laughs> ล่าสุดนะครับไปออกรายการ Jimmy Kimmel Live จ้ะทุกคนสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปไปชมกันเต็มๆได้เลย และลิซ่านะครับไปออกรายการนี้ก็ได้โปรโมทอัลบั้ม Alter Ego ของเธอ พร้อมทั้งงานแสดงใน The White Lotus ด้วย และเหนือสิ่งอื่นใดก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นล่าสุดในงานออสการ์ที่ลิซ่านั้นได้ขึ้นไปอีกด้วยเช่นกันครับใดๆก็คือชุดของเธอวันนี้คือสวยมากแต่งตัวได้ดูดีมีชาติตระกูลสุดๆ ส่วนผู้ชมในห้องทรงเอนะครับถ้าเราดูกันดีๆนะครับ เราจะเห็นเลยว่าอายุโดยเฉลี่ยนั้นเป็นแบบสหอายุจริงๆ และท่านั่งของลิซ่าก็คือนั่งไขว่ห้าง ซึ่งเป็นท่าที่สุภาพ และก็แสดงถึงความมั่นใจทางฝั่งตะวันตกเขา แต่ถ้าบ้านไทยในเน็ตแซะว่าท่านี้ไม่สุภาพ ผมจะลากมาหยิกเลยนะหยิกจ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 ิกและบอกว่าวัฒนธรรมตะวันตกนั้นมันเป็นแบบนั้น ส่วนเรื่องราวในคลิปนี้นะครับหัวข้อต่างๆ ผมจะเอามาเล่าให้ฟัง ส่วนในคลิปนี้จะเล่าพอเป็นน้ำจิ้มก็พอ jimmy Kimmel นะครับชมลิซ่าในงานออสการ์ที่ผ่านมา ว่าเธอเนี่ย fantastic เลยนะรสแมนแตนเลย พอลิซ่าได้ยินปุ๊บก็แหมเขินเลย ดีใจมาก และก็คนในห้องส่งเองนะครับก็ส่งเสียงแบบชอบมากเหมือนกัน ราวกับว่าได้ดูพร้อมกันทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> คุณร้องเพลง Live and Let Die ได้แบบว่าสุดยอดมากเลยนะลิซ่า แล้วก็ทำได้ถูกต้องมาก ติ๊กถูกได้หมดเลย แล้วก็ว่าบาปไม่ได้นะลิซ่าเอ้ย นอกเหนือที่จากการเป็น K-pop Superstar แล้วเนี่ย เราทั้งคู่ก็ถูกจับห้อยต่องแต่งแบบมโนเน่ในเพดานของเวทีออสการ์ก่อนจะปล่อยเราลงมา ซึ่งตอนนั้นผมเป็นพิธีกรในครั้งนั้นด้วย แล้วก็ต้องขอบอกตรงๆนะจุดนี้เลยว่าอึดอัดชิบหายเลย <laughs> แล้วพอเพลงลิซ่าเนี่ยนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมเธอดูดีจังเลยนะดูสง่ามากเลย แต่ทว่าในความดูดีดูสง่านั้นมันก็มีความน่ากลัวมากใช่ไหมถูกต้องไหมครับเอาใช่ค่ะ มันเป็นตาย้านมากเลยค่ะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเต็มๆผมจะเล่าให้ฟัง แล้ว jimmy เขาก็ชมลิซ่านะครับในเรื่องของ The White Lotus ด้วยว่าลิซ่านั้นนะยอดมะพร้าวเลยแบบเยี่ยมจริงๆลิซ่าได้ยินคำชมแบบแม่หนึ่งรอบสองรอบแล้วบวกกับในห้องส่งเองก็ส่งเสียงเชียร์แบบว่าเหมือนจะชอบจริงๆด้วย เธอก็เลยยิ้มแบบแก้มแตกไปเลย
White Lotus as well. That is a great role for you.
คือมีคนชมต่อหน้าแล้วก็เป็นคุณ Jimmy Kimmel เป็นพิธีกรตัวท็อปของอเมริกา เธอจะยิ้มเธอจะเขินมันก็ไม่แปลก และอย่างซีรีส์เรื่องนี้นะครับในอเมริกาเรตติ้งดีมาก ติดอันดับหนึ่งในซีรีส์ยอดนิยมตั้งแต่ตอนแรกที่on air jimmy บอกว่าเรื่องนี้ลิซ่าเล่นแล้วก็มีเสน่ห์นะครับน่ารักด้วย แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็มีหลายคนคิดว่ามุกนั้นน่าจะเป็นฆาตกรอ๋อลิซ่าคุณเป็นฆาตกรใช่ไหมครับ
Am I supposed to tell you that?
หนูต้องบอกลุงด้วยเหรอคะ หนูต้องบอกด้วยเหรอคะ jimmy เขาก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ต้องไปสน4สน8เรื่องกฎหมายอะไรหรอกครับ ว่าควรทำหรือว่าไม่ควรทำแต่เอาเป็นว่าถ้าเธอฆ่ามันตุยเองกับมือเธอเนี่ยผมก็จะขอบคุณมากเลยมันควรทำแล้วล่ะ
But I would appreciate if you did.
part เต็มๆนะครับรอนิดนึง เพราะว่ามันจะมีเรื่องข้อมูลอื่นๆที่ผมหามาประกอบด้วยให้เข้าใจง่ายขึ้น กลับมาที่งานประกาศรางวัลเวทีออสการ์ครั้งที่ 97 ประจำปี 2025 นี้กันต่อ เพราะว่าล่าสุดดิสนีย์ซึ่งเป็น partnership ในการทำโฆษณาในครั้งนี้ มีตัวเลขของผู้เข้าชมอย่างเป็นทางการ ย้ำว่าเป็นทางการแล้วนะครับ ด้วยยอดผู้ชมพร้อมกันสูงสุดที่ 19.7 ล้านคน ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดในรอบ 5 ปีปลดล็อกความกังวลของทางผู้จัดว่าปีนี้หนังที่เข้าชิงออสการ์ส่วนมากมันเป็นหนังอินดี้แล้วก็ไม่ได้มีหนังแบบ box office ยอดขายระเบิดเถิดเทิงเหมือนว่าปีที่ผ่านๆมาเขาก็กลัวว่ากระแสมันจะ drop คนดูมันจะน้อยเขาก็เลยกังวลกันในเรื่องนี้ พอตัวเลขออกมา 19.7 ล้านคนดูกันพร้อมกันทั่วเนี่ยโอ้โหเขาก็เลยดีใจ และเว็บไซต์ Adweek เนี่ยนะครับได้สัมภาษณ์พิเศษกับทางบิลคาร์เมอร์ซึ่งเป็น CEO ของ AP หรือ Academy of Motion Picture Arts and Science หรือผู้จัดของออสการ์ได้บอกว่า ปีนี้เราได้เพิ่มการ stream สดบน Hulu เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็ทำให้เรตติ้งโดยรวมของงานนั้นดีขึ้นมาก ผมคิดว่าเราจะเข้าถึงผู้ชมกลุ่มใหม่ในปีนี้มากขึ้น แล้วก็เราเองรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน เราจำเป็นจริงๆที่จะต้องพิจารณาตามตัวชี้วัดความสำเร็จที่เกิดขึ้นในรูปแบบที่ต่างออกไป เนื่องจากว่าพฤติกรรมของการรับชมของพวกเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันเป็นยุคที่วัดความสำเร็จจากจำนวนผู้ชมที่ดูการถ่ายทอดสดทางทีวีในคืนเดียวนั้นไม่ได้แล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว และมันก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยเช่นกัน CEO เขาก็กล่าวเอาไว้ประมาณนี้ครับ โดย CEO นะครับเขาคาดหวังเรตติ้งและก็กระแสในปีนี้มากๆ เพราะเขาทราบดีว่าปีนี้ไม่มีหนังทำเงินระดับ Box Office เข้ามาร่วมชิงเลย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นที่มาของการใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ ด้วยการนำบุคคลที่มีชื่อเสียงและอิทธิพลในช่วงนั้นเข้ามาร่วมโชว์จนสุดท้ายหวยก็มาตกที่ลิซ่าเล และ Doja Cat ที่เพิ่งปล่อย Born Again และก็ขึ้น Billboard Hot 100ในอันดับที่ 68 พอดี อีกอย่างหนึ่งลิซ่าเองก็กำลังบูมมากๆในการเดบิวต์เป็นนักแสดงของฮอลลีวูด โดยชื่อเสียงของเธอนั้นก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น และได้รับเสียงชื่นชมในทางบวก ด้วยการเข้าถึงบทบาทของมุกใน The White Lotus Season 3 ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เองดังมากๆทางฝั่งอเมริกา บวกกับกระแสแรงแบบพัดแรงข้ามวันข้ามคืน ตัวเลือกนี้ก็เลยเหมาะสมที่สุด อีกอย่างหนึ่งนะครับตรีมเจมส์บอนด์เนี่ยนะครับลิซ่าเธอเองก็สามารถเข้าถึงบทบาทได้ดี เนื่องจากว่าเธอนั้นเก่งด้านการเต้นที่มีชื่อเสียงคร่ำหวอดอยู่แล้ว การให้เธอไปร้องเพลงด้วยเต้นด้วยแบบ musical ย่อมๆ มันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆ และสื่อเองนะครับก็บอกว่าทาง CEO ของออสการ์เนี่ยได้โชว์กราฟเรตติ้งช่วง 7 วันที่ผ่านมา ให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในโซเชียลมีเดียแต่ทว่าภาพต่างๆ ไม่มีรายละเอียดที่สามารถนำมาเผยแพร่ในตรงนี้ได้ ซึ่งหากเราจะอิงจากคำพูด แล้วไปดูชาร์ตต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามโซเชียลมีเดียเราจะเห็นว่าในชาร์ตวันที่ 2 มีนาคมตามเวลาของอเมริกานะครับซึ่งเป็นวันที่จัดงานลิซ่านั้นถูกพูดถึงมากที่สุดในโซเชียลมีเดียโดยทาง Brandwatch Consumer Research ได้เก็บข้อมูลและสถิติจากสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียรวมถึงบล็อกเกอร์ช่องข่าวมารวบรวมเอาไว้ ซึ่งปรากฏว่าลิซ่านั้นถูกพูดถึงอย่างมากในครั้งนี้ และชื่อของลิซ่าเองก็ถูกค้นหามากกว่า 100,000 ครั้งบน Google ในสหรัฐอเมริกา และนอกจากนี้แล้วนะครับชุดของเธอเองที่ขึ้น stage ก็ถูกเป็นที่พูดถึงอย่างมากในอินเดีย เนื่องจากว่าชุดนี้เป็นการออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวอินเดีย รวมถึงชุดจากแบรนด์เกาหลี และชุดทักซิโดที่ออกแบบโดยคนจีน ก็รวมไปที่พูดถึงในประเทศนั้นๆ อย่างภาคภูมิใจ และนอกจากนี้แล้วนะครับการขึ้นเวทีของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวในครั้งนี้ ก็มีสื่อจากเกาหลีใต้รวมถึงสื่ออื่นๆ จับตามองของศิลปินเคป๊อปสัญชาติไทยคนแรกในเวทีนี้อีกด้วย และหากใครจะบอกว่าเธอนั้นได้ไปเพราะแฟนหนุ่มที่เป็นลูกเจ้าของอาณาจักร LVMH แล้วล่ะก็คุณคิดผิดแล้วผมจะเล่าให้ฟังต่อไป และจริงอยู่นะครับในตัวของชาร์ต CEO นั้นไม่ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่ แต่ทว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในบทความที่เขียนมามีการพูดถึงการแสดงงานนี้ 2-3 โชว์ ซึ่งอาจจะผมขออนุญาตใช้คำว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับกระแสที่เกิดขึ้น และปรากฏบนแผ่นชาร์ตของ CEO ก็เป็นได้ โดยสื่อบอกว่านอกจากกลุ่มผู้ชมกลุ่มใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเป็นจำนวนมหาศาลนี้แล้ว มันยังสามารถมองไปยังการจัดงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งต่อไป นั่นก็คือครั้งที่ 98 ในปี 2026 ได้อีกด้วย ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าสื่อเองมีการคาดการณ์ว่าในออสการ์ครั้งที่ 98 ปี 2026 เราอาจจะได้เห็นภาพยนตร์ที่เป็นที่นิยมกลับมาอยู่ในกระแสอีกครั้งอย่างอวตารภาค 3 ของเจมส์คาเมรอนรวมถึง Wicked จากผู้กำกับจอห์นเอ็มชู แต่ใดๆก็คือค่ำคืนวันอาทิตย์ที่เกิดขึ้น ซินเทียเอลิโว และอารีนาแกรนเดได้ปลุกกระแสความตื่นเต้นสู่ดินแดนออสขึ้นมา ด้วยการแสดงเมดเล่เปิดงานจาก The Wizard of Oz และ Wicked และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีช่วงเวลาทางดนตรีที่น่าประทับใจจากลิซ่า เลและโดจาแคทเป็นการรวมตัวแสดงเพื่อสดุดีแก่เจมส์บอนด์นี่ถือว่าเป็นพลังแห่งความบันเทิง K-energy ที่ออสการ์หวังว่าจะสามารถส่งต่อไปสู่เวทีได้ในปีหน้า ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการมาของลิซ่าเลและโดจาแคทในโชว์พิเศษ จากศิลปินที่ไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆ หรือมีผลงานใดๆ ในโลกของภาพยนตร์นั้น สามารถดึงกระแสให้งานที่ตัวเลขถดถอยลงไป กลับมามีสีสัน และก็เป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเจาะฐานคนกลุ่มใหม่ได้อย่างสวยงาม นี่คือสิ่งที่ทาง CEO ของเขาวาดหวัง และเป็นสิ่งที่ทางทีมงานนั้นต้องการ และเขาทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เว็บไซต์ Adweek ได้รายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนลเชนได้แจ้งเรตติ้งแบบคร่าวๆ ถึงจำนวนผู้ชมในออสการ์ว่ามีตัวเลขราวๆ 18 ล้านคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ลดลงจากปีก่อน แต่ล่าสุดดิสนีย์ซึ่งเป็น partner ของงาน ได้ออกมาแจ้งตัวเลขอย่างเป็นทางการให้ทราบแล้วว่าจำนวนผู้ชมออสการ์สูงสุดอยู่ที่ 19.7 ล้านคน และก็เป็นตัวเลขที่สูงกว่างานประกาศอื่นๆ ในปีนี้ อย่างเช่นลูกโลกทองคำที่เฉลี่ยอยู่ที่ 9.3 ล้านคน และก็มากกว่าจากงานประกาศรางวัลแกรมมี่ที่มีผู้ชมอยู่ที่ 15.4 ล้านคน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่มีการ stream สดผ่านช่องทาง Hulu จากดิสนีย์ที่เกิดความทุลักทุเลเกิดขึ้น เนื่องจากว่าเกิดปัญหาใหญ่หลายกระบวนความแบบลำใหญ่ตลอดทั้งงาน ซึ่งเรื่องนี้เองส่งผลให้ผู้ใช้บางรายไม่สามารถรับชมช่วงสุดท้ายของงานประกาศได้ และในส่วนของการโฆษณาในเวทีออสการ์ในปีนี้ก็คือดีนักแลถึงแม้ว่าตัวงานเองจะมีสายหนังที่จะมองว่าปีนี้นั้นดูจืด เนื่องจากว่าหนังทำเงินนั้นมีน้อยเกินไป ไม่เหมือนกับปีก่อนๆ อย่างบาร์บี้ที่เป็นหนังทำเงิน 1.342 พันล้านดอลลาร์ พร้อมกับการเข้ามาชิงออสการ์ 8 สาขา และก็กวาดสาขาเพลงประกอบไป หรือแม้แต่หนังจากคริสโตเฟอร์โนแลนเรื่องออปเพนไฮเมอร์ที่ทำรายได้ไปกว่า 957 ล้านเหรียญเข้าชิงออสการ์กว่า 13 สาขา ก็เรียกว่าแฟนๆนั้นลุ้นกันสนุกเลยในปีที่ผ่านมา แต่ในปีนี้หนังที่อยู่ในเกณฑ์ popular มีเพียง Dune Part 2 และก็ Wicked เท่านั้นที่จะพอฟัดพอเหวี่ยง ส่วนหนังอินดี้อย่าง Anora ที่กวาดรายได้ 15 ล้านเหรียญแต่คว้ารางวัลออสการ์สื่อใหญ่ๆถึงกับแซวกันว่า พวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องไปทำความรู้จักกับหนังเรื่องนี้กันอีกนะ แล้วก็ไปทำความรู้จักกันเอาเองละกัน แต่ทว่าใดๆเลยก็คือปีนี้ขายโฆษณาได้เกลี้ยงหมดแผงเลย เป็นความภาคภูมิใจมากของดิสนีย์ดิสนีย์ที่เป็น partner ได้ออกมาอวยว่า ปีนี้เนี่ยเลิศมากเลย ในผังโฆษณาเลิศกว่าปี 2024 อีกต่างหาก เนื่องจากว่าค่าวางโฆษณาในปี 2024 ที่ผ่านมานั้น เริ่มต้นอยู่ที่ 1.7 ถึง 2.2 แต่ถ้าว่าปีนี้มีการขยับราคาขึ้นมาได้นิดหนึ่ง ก็คือเริ่มต้นที่ 1.7 ล้าน ถึง 2.3 ล้านเหรียญหรือราวๆ 77 ล้านบาทสำหรับการวางโฆษณา 30 วินาที และจากแบรนด์ต่างๆ ในปีนี้มีแบรนด์หลายแบรนด์เข้ามาร่วมงาน และก็เกิดความหลากหลายในตัวโฆษณามากที่สุด เป็นปีที่แบรนด์ลุมที่สุด เยอะที่สุด คลั่งที่สุด และก็หลากหลายที่สุด ทั้งแบรนด์เก่าแบรนด์ใหม่ตบเท้ากันเข้ามาแบบพึบพับ รวมถึง Rolex เอง และนอกจากนี้แล้วก็ยังมี Christian Dior Perfume ก็ได้สิทธิ์เป็นผู้สนับสนุนระดับนานาชาติ รายแรกของงานออสการ์บน Disney Plus ซึ่งเป็นโฆษณาแบบปรับแต่งพิเศษ ใครจะบอกว่าลิซ่านั้นเป็นงานนี้เพราะใช้เส้นให้คิดใหม่ เพราะว่าเธอนั้นไม่ได้สวมชุดบุตุตุย <laughs> เพราะว่าเธอนั้นไม่ได้สวมชุด LV ที่เธอนั้นเป็น House Ambassador ในขณะเดียวกันนะครับ LVMH เองก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หลักในงานนี้ภายในงานด้วยเช่นกัน มีแต่เพียง Christian Dior Perfume ที่ทำโฆษณาบน Disney Plus แทน ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยไปดูคลิปที่แล้วผมทำไว้ให้ค่อนข้างแน่นเลย และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ แล้วพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทจาก NF Theater สนใจสแกน QR Code ได้เลยครับ